คือตอนนี้ ขับรถหาเหนียวไก่นี่ หาไม่เจอเลยหามาตั้งหลายที่แล้วนี่ คืออยากกินมากเลยนี่เย็ดแม่ คือเห็นคนโพสต์เยอะมากเลย แต่หาไม่เจอเลยในวันนี้ อีดอกแล้วปกติคือขายเยอะมากเป็นไรอ่ะ พอมีพอมีคลิปปุ๊บ หาไม่เจอเลยสักร้านนึงค่ะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะสงสัยน้องล่ามาว่านซื้อเหนียวไก่นี่พอดีเหนียวไก่กูหายนี่ เหนียวไก่หาย โอ้ยกูเจอแล้วนี่ข้าวเหนียวไก่เหนียวไก่ หามาหลายร้านมากเลยนะ โอเค ไปลงไปซื้อกันเร็ว กูได้มาแล้วนี่เหนียวไก่ ขับตามหาซะทั่วเลยนี่ เหนียวไก่สามสิบบาท อันนี้ล่อไปเจ็ดสิบเพราะอยากแดกมาก คือดูในคลิปแล้วแบบว่า แล้วหน้าวอกูโพสแต่เหนียวไก่ เหนียวไก่หาเหนียวไก่กันนี่ กูเจอแล้ววันนี้ แต่ร้านนี้ไม่รู้อร่อยเปล่า นี่นะคะ ไก่
ปกติหน้าปากซอยก็มีไม่ใช่หรอ
อือหือ กรอบมากเลยเนี่ย <laughs> พูดใต้ไม่ค่อยได้นะอย่าตกปลานะขอร้อง ไม่ใช่คนใต้
ไม่ใช่คนใต้ พูดผิดก็อย่าโลกสวย
แต่ยกสวยไหมโอเคนะไปแล้วนี่ <laughs>